สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาถักลายเกร็ดมัจฉากันค่ะ ซึ่งในคลิปนี้พี่แอนจะขึ้นคอด้วยการถักเป็นลายดอกจิกนะคะ เราจะไม่ได้ทำแบบห่วงค่ะ คลิปนี้จะพาทำลายดอกจิกก่อนนะคะ เราก็จะใช้ไหม NR2 เส้น 20 นะคะ สีชมพูอมส้มค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์ 1.3 มิล ใช้ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ ดึงจากตรงกลางค่ะ จะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ ควักเข็มลงไปดึงไหมกลับมานะคะ ทำโซ่ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็จิ้มลงไปในโซ่หลักแรกนะคะ ดึงไหมแล้วก็ดึงลอดผ่านค่ะ เป็นวงกลมนะคะ โซ่3 พันหัวเข็มควักลงไปในวงกลมนะคะ ดึงกลับมาปลด2แล้วก็ปลด2พันหัวเข็มควักลงไปในวงกลม ดึงกลับมาปลด2ปลด2ขอเรียกเป็นพอ1คอแล้วกันนะคะ ทำโซ่3ขั้นค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอลงในช่องเดียวกันอีก1หลัก ทำพอ1คอ2หลัก พอ1คอ3หลัก อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วทำโซ่5พลิกงานกลับ ทำพอ1คอลงไปตรงกลางค่ะในช่อง เราจะทำลงไปทั้งหมด3หลักนะคะ พอได้3หลักแล้วขั้นด้วยโซ่3แล้วทำพอ1คอลงในช่องเดียวกันอีก3หลักค่ะ พอครบแล้วนะคะเราก็ทำโซ่ค่ะ ทำโซ่5ขึ้นมานะคะ พอได้โซ่5แล้วพลิกงานกลับ ทำพอ1คอลงในช่องตรงกลางอีก3หลักค่ะ เราจะทำแบบนี้กลับไปกลับมานะคะ ทั้งหมด90ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อไซส์36 38นะคะ พี่แอนจะทำดอกจิกทั้งหมด90ตัว ส่วนไซส์อื่นเดี๋ยวพี่แอนจะ ลงไปในคอมเมนต์นะคะว่าไซส์ไหนใช้ กี่ดอกจิกนะคะ เราก็ได้แบบนี้มานะคะ ทำไปเลยค่ะ ใครที่ตามไซส์นี้นะคะทำ90ตัวค่ะ พอได้แล้วเราก็ หมุนงานให้อยู่ด้านเดียวกันนะคะอย่าให้พลิกนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเชื่อมกันค่ะ เราทำมาซีกหนึ่งก่อนนะคะ ทำโซ่หนึ่ง จับงานที่เป็นวงกลมนะคะหันด้านผิดมาหาเราประกบกันค่ะ ควักลงไปดึงไหมกลับมานะคะทำโซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาทำพอหนึ่งคอของอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีก3หลัก อันนี้คือวิธีการจบแถวนะคะ เรามาเชื่อมแถวกัน พอได้เสร็จแล้ว เราก็ทำโซ่ขึ้นมา1 2พลิกงานกลับ พันหัวเข็มแล้วเราทำเป็นพอหนึ่งคอนะคะพอหนึ่งคอสั้นๆลงในโซ่หลักที่3ดึงไหมกลับมาปลด2ปลด2งานเราก็จะขึ้นตรงกลางพอดีนะคะ ก็จะแทนเป็นโซ่5แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราขึ้นงานแถวถัดไปค่ะ ทำโซ่3 4 5ทำโซ่5 6แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปค่ะ ในห่วงเลยนะคะห่วงเดียวกัน ทำพอหนึ่งคอลงไปทั้งหมด3หลักค่ะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราค่อยมาทำพอหนึ่งคอเชื่อมต่อนะคะ เวลาจบแถว ต่อไปเราก็ทำพอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไปเลยค่ะ ทำไปทั้งหมด3หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่3แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีก3หลักค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมต่อให้มันเป็น3หลักนะคะ เวลาจบแถว เดี๋ยวทำดูอีกดอกหนึ่งนะคะ ทำพอ1คอลงไปในช่องนะคะ3หลักค่ะ อันนี้เราทำแถวที่1แบบนี้นะคะ แล้วแถวที่2เราก็จะทำเหมือนเดิมอีกค่ะ เราจะทำแบบนี้ขึ้นไป2แถวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำไปเลยนะคะ2แถวเหมือนเดิมค่ะ อันนี้พี่แอนก็ทำมาได้แล้ว2แถวนะคะ เดี๋ยวเรามาจบงานแถวที่2กันนะคะ เวลาจบงานเราก็ ควักลงไปในโซ่หลักที่3นะคะ ดึงไหมลอดผ่าน แล้วเราก็เลื่อนห่วงไปนะคะ เลื่อนห่วงไป1หลัก 2หลัก 3หลัก แล้วก็เลื่อนให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วทำโซ่3แล้วเราก็ทำพอ1คอ อีก2หลักนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ รวมกับโซ่ด้วยก็เป็น3หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่3แล้วเราก็ทำพอ1คอลงไปช่องเดียวกันนะคะ3หลัก อันนี้เราก็ทำเป็นชั้นที่3ขึ้นมาแล้วนะคะ ชั้นที่3เราจะขยายงานให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ โดยเราทำโซ่2ขั้นค่ะ แล้วเราก็ทำพอ1คอ มาลงในห่วงนะคะ3หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่3ทำพอ1คอลงในห่วงค่ะ3หลักเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ งานเราก็จะขยายออกนะคะ ถ้าเราไม่ทำโซ่2ตรงนี้งานมันก็จะตึงนะคะ ทีนี้ให้เราทำแบบเดิมนี้อีกนะคะ ขึ้นไปอีก2ชั้น รวมทั้งหมดที่เราทำอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด4ชั้นนะคะ พอเราทำครบ4ชั้นแล้วนะคะเราจบแถวกันเลยค่ะ อันนี้พี่แอนทำมาครบ4ชั้นแล้วนะพี่แอนก็มา เชื่อมต่อโดยควักลงไปในโซ่หลักที่3นะคะแล้วก็ดึงไหมลอดผ่าน เราก็ได้งานแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้พี่แอนจะพาขึ้นแถวต่อไปนะคะ เลื่อนโซ่ไปค่ะ เลื่อนห่วงไป2หลักแล้วก็เลื่อนไปตรงกลางนะคะอีกหลักหนึ่ง รอบนี้เราก็จะทำโซ่ขึ้นมานะคะทำโซ่5ค่ะ โซ่5แล้วเราก็ไป ทำคอทอนะคะควักลงไปดึงไหมกลับมาแล้วปลด2นะคะเรียกคอทอแล้วกันนะ ลงไปในช่องกลางค่ะ แล้วก็ทำโซ่5แล้วควักลงไปในห่วงนะคะ ทำโซ่5แล้วควักลงไปตรงช่องกลางนะคะระหว่างรอยต่อของ2ดอก โซ่5ควักในห่วงนะคะ ทำคอทอนั่นเองนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะวนไปค่ะ เราก็ทำวนมาจนจบแถวนะคะ ทำโซ่2แล้วเราก็ทำพอ1คอลงในหลักแรกนะคะที่เราขึ้นต้นไว้ค่ะ เป็นการเชื่อมแถวนะคะ เวลาเราขึ้นงานชั้นต่อไปจะได้อยู่ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำโซ่5อีกค่ะ ไปคอทอในห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่5แล้วก็คอทอในห่วงถัดไป โซ่5คอทอในห่วงถัดไป ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้วนจนจบแถวนะคะ จะได้ห่วงแบบนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอตอนจบแถวกันนะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำมาแล้วนะคะ เวลาจบแถวก็ทำโซ่5แล้วควักลงไปในโซ่หลักแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ ดึงไหมลอดผ่านค่ะ เลื่อนห่วงไปค่ะ1หลักนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางทีนี้เราจะขึ้นฐานดอกขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะทำฐานดอกขึ้นมาค่ะโดยทำโซ่3ทำพอ1คอลงไปในห่วงนี้ค่ะ1หลัก ทำพอ1คออีกค่ะ2หลัก รวมโซ่ด้วยก็เป็น3หลักนะคะ อันนี้คือฐานดอกแรกนะคะ ทำโซ่5ขั้นค่ะแล้วก็ทำพอ1คอลงไปในช่องเดียวกันอีก3หลักนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์36 38นะคะเราขึ้นดอกจิกทั้งหมด90ดอกเราก็จะได้ดอกงานนะคะ ดอกงานของเราแบบนี้นะคะเราจะได้ทั้งหมด30ดอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำไปแล้วก็นับไปด้วยนะคะ ทำโซ่3คอทอในห่วงถัดไป นี่ได้มา1ดอกแล้วนะคะทำโซ่5ขั้นค่ะ เสร็จแล้วคอทอในห่วงถัดไปค่ะ โซ่3แล้วก็ทำดอกแบบนี้อีกนะคะ ทำพอ1คอลงในห่วงค่ะ อันนี้ลายเราจะอยู่ตรงนี้นะคะลายเราจะไม่ตรงกันนะคะ ทำพอ1คอลงไป3หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่5ทำพอ1คอ3หลัก ให้เพื่อนๆทำแบบนี้สลับกันนะวนไปเลยค่ะ ให้ได้ครบ30ดอก ลายก็จะออกมาแบบนี้ เป็นดอกแล้วก็ขั้นด้วยโซ่นะ ดอกขั้นด้วยโซ่3คอทอและโซ่5คอทอและโซ่3แล้วทำดอก ทำวนไปเลยนะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำมาวนมาได้แล้วนะคะ ทั้งหมด30ดอกเดี๋ยวเรามาดู คลิปหน้านะคะขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวพี่แอนจะมา ขึ้นดอกถัดไปนะคะ ดอกแถวถัดไป นี่นะคะทำเช็คตอนนี้ก่อนนะคะจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ